ด่วนสุเทพกับพวกรอดคุกศาลฎีกานักการเมืองยกฟ้องพ้นผิดคดีฮั้วประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง ศาลชี้ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมาย สุเทพขอบคุณศาลเป็นที่พึ่งของประชาชนคืนความบริสุทธิ์ ยันทำหน้าที่ทางการเมืองอย่างสุจริตมาตลอดจากนี้จะขอเดินหน้าสนับสนุนพรรคการเมืองของประชาชน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกห้า ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวง นัดอ่านคำพิพากษาคดีฮั้วประมูลก่อสร้างโรงพักทดแทน ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีสัจจะคชหิรัน พันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ บริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด และนายวิษณุวิเศษสิงห์เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ตามลำดับกรณีร่วมฮั้วประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทนโครงการก่อสร้างอาคารที่พัก วันนี้นายสุเทพได้เดินทางมาศาลพร้อมทนายความมีนายถาวรเสนเนียมอดีตรมช.มหาดไทยนายณัฐพลทีพสุวรรณอดีตรมว.กระทรวงศึกษาธิการ นางทยาทีพสุวรรณภรรยา นายจุมพลจุนสายอดีตสสชุมพร และกลุ่มแกนนำกปปส.เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ ทั้งนี้องค์คณะผู้พิพากษาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าทางไต่สวนข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน ให้เปลี่ยนรูปแบบการลงทุนภาครัฐ จากวิธีแปลงสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์และวิธีจัดสรรงบประมาณรายปีส่วนวิธีที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอรูปแบบการจัดซื้อจัดจ้างเป็นเพียงเหตุผลประกอบซึ่งครม.พิจารณาอนุมัติโครงการและจัดสรรงบประมาณให้ไม่เกี่ยวกับรูปแบบการก่อสร้างและวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง เพราะไม่ใช่อำนาจของครม.ซึ่งเป็นอำนาจของหน่วยงานรัฐคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การที่จำเลยที่หนึ่งอนุมัติการจัดจ้างก่อสร้างแบบรายภาค หนึ่งถึงเก้า ภาค และเปลี่ยนเป็นวิธีอิเล็กทรอนิกส์การประมูลรวมกันในครั้งเดียวโดยไม่เสนอให้ครม.อนุมัติจึงไม่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จำเลยที่สองฐานะหัวหน้าหน่วยงานรักษาผบตร.
ได้ใช้ดุลพินิจ ให้ความเห็นชอบตามระเบียบครม.การจัดทำรูปแบบแนวทางรวมถึงวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง และขออนุมัติจากจำเลยที่หนึ่งซึ่งจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามสายงานและได้พิจารณาเหตุผลความจำเป็นเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับ จำเลยที่สองได้ใช้ดุลพินิจเห็นชอบตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ดังนั้นการกระทำของจำเลยที่หนึ่งจึงไม่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วนจำเลยที่สามถึงสี่เป็นประธานและเลขานุการคณะกรรมการประกวดราคาตามลำดับ มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบครม.ในการดูแลให้เกิดความเรียบร้อยในการเสนอราคาแม้ว่าจำเลยที่สามและสี่ไม่ได้เสนอบัญชีปริมาณวัสดุก่อสร้างให้ครบถ้วน แต่ราคาทั้งหมดไม่มีผลเปลี่ยนแปลงในภาพรวม และจำเลยที่ห้าเป็นผู้เสนอราคาต่ำกว่าราคากลางเอง เมื่อพิจารณาเอกสารความเห็นย่อมให้เกิดความเสียหายและไม่ปรากฏว่าพบว่าจำเลยที่สามและสี่ แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจึงไม่เป็นความผิด ส่วนจำเลยที่ห้าถึงหกโจทก์ฟ้องว่าเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด เมื่อข้อเท็จจริงยังไม่รับฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่สามถึงสี่กระทำความผิด จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่ห้าและหกกระทำความผิดด้วย มติองค์คณะผู้พิพากษาเสียงข้างมากมีความเห็นพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหก
ขอให้ได้ ดูกรณีที่เกิดขึ้นกับตัวผม ต้องตกอยู่ภายใต้กระแสการโจมตี ว่าเป็นคนเลวเป็นคนทุจริต ตั้งแปดเก้าปี แต่ผมก็อดทนอดกลั้น แล้วอาศัยความจริงอาศัยสัจจะ เข้ามาต่อสู้